สวัสดีค่ะ วันนี้เราพบกับช่องเพน channel กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามีแขกรับเชิญก็คือพี่พีทกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามีละครค่ะ ละครชื่อว่า
หมู่บ้านไม้ป่า อาจจะแบบหลาย EP เลยอะ
หมู่บ้านไม้ป่า 3 EP นะคะ
ยังไม่แน่ใจเลย
ยังไม่แน่ใจว่าจะ3หรือเปล่า
เฮ้ย
<laughs>
ไปเร็วๆเดี๋ยวเราไปสวนน้ำอ่ะเดี๋ยวจองตั๋วไม่ทันนะบ้านเขาบอกว่าบ้านอ่ะ
ตัว
เหลือให้เช่าอันสุดท้ายแล้วเรา
พี่หนูตกมาตรงนั้น
เร็วพิงสมแล้วที่ตกตรงนั้นแหละ
<laughs>
ว้าวสวนน้ำเปิดใหม่
ทำไมพี่วิ่งเร็วจังเลยอ่ะทุกคน
แต่พี่หิวไปตั้ง2
แบบวิ่งเร็วจุ
อันนะ
นี่ไงวิ่งเร็วละ
กินก่อน อะไรอ่ะ อ๋อนี่ติดอะไรติดค่า
ไหนอะดูตรงไหนอะ
นี่ดู กินแอปเปิลทองยังไงอะ ใครวางประตูประตูไม่ต้องวาง ตรงเนี้ย
<laughs> อันนี้นะคะ
วาง
เราก็ต้องถูกันดี
ทุบไปเลย ล้มส่วน
เดี๋ยวเราเข้าห้องแต่งตัวกันดีกว่า
น่าทำแบบนี้ไง ประตูมันจะเหมือนกัน ดีกว่าซื้อสตรอเบอรี่ใช่ไหม
ฮะ
สตรอเบอรี่ใช่ไหม
ไม่อยาก จะต้องตัวที่
มันก็จะเปิดออกใส่ออกมาก็ ไม่ใช่เปิดเข้า กันดีกว่า
แต่งตัวเสร็จแล้ว อันนี้นะคะ พี่พีทเป็นบทตัวผู้หญิง
ไอ้แก
ฉันเป็นบทตัวผู้ชายช่างมันเถอะ
กินทำไมอ่ะมันห้ามกินเข้าใจไหมฮะทำไมแกไม่ไปอยู่ในกรง
ทำไมไม่ไปอยู่ในกรงอ่ะ เราเล่นสีเหลืองสีส้มก่อนนะคะ
สีแดงไม่ได้ทำ ลืมทำ
ไม่เป็นไร โอ้ทุกคนสนุกมากเลย โอ้
เฮ้ยเพนนี่มีตัว NPC อยู่ตรงนี้ด้วยอ่ะอุ้ยตรงนี้มันหายใจได้
ขึ้นไปดิ ขึ้นไปดิครับ
มีคน
ข้าตายไปเลย
ไม่ต้องมันจะเล่นน้ำเพน นี่ตัวไหนอยากเล่นน้ำ
นะครับ
อันแรกไม่ค่อย สนุกสักเท่าไหร่นะ
เราลองสีเหลืองต่อ เดี๋ยวอันเสียวๆเราเอาไว้ทีหลัง
ไอ้แก กินหญ้าเป็นตูดแกแล้วไง
พี่ผิดเป็นบทตัวผู้หญิง ย้ำอีกทีนะคะ
สวัสดีเจ้าหนู
ต่อไป นี่
ย้ำอีกทีนะคะพี่พีชเป็นบทตัวละครผู้หญิง
เพน อะไรเนี่ยเพนวางตรงนี้ทำไมตรงนี้มันไม่ต้องวาง
แล้ว บทของเรานะคะก็จะเป็นบทตัวผู้ชาย ไปกันเลย
แป๊บนึงต้องทุบตรงนี้ออก
ทุบตรงไหน
วางทำไมไม่รู้เพน
หนูไม่ได้วาง โอ้ยลงมาแล้วครับทุกคน
ว้าย
<laughs>
ลงแบบ อะไรทุกคน
ต่อไปเราจะไปเล่นสี
เพนแป๊บนึงรอพี่ก่อนยังไม่ได้เล่นเลย
เล่นเร็วๆ
ตกอีกแล้วอย่าตก
อันนี้ของฉันมาสีชมพูกันบ้างนะคะ
เดี๋ยวน้องๆก็จะบอกนะว่าพี่พีสร้างแต่สีสวย
ย้ำอีกทีนะคะ ย้ำอีกทีพี่พีชเป็นบทตัวละครผู้หญิง พีชเราไปลงพร้อมกันพี่มา
หนึ่งสองสามไป
ลงมาข้อนี้ ไป โอ้ยหนูติด
ติดอีกแล้ว
เราต้องปล่อย
เราห้ามกดเดิน
ห้ามกดเดิน <laughs> จกคอ
ดีนะที่วางไฟทอดไว้อะ มันตายแน่เลย อันนี้ไม่ค่อยจะเสียวทุกอันแทบจะไม่เสียวเลยแต่ถ้าเป็นสีม่วงอะ
เดินค่ะ สีม่วงจะเป็นยังไงบ้างค่ะทุกคน
เหมือนสาวน้อยตกน้ำ
เราไม่ย้ำแล้วนะเราไม่ย้ำแล้วนะ อ่ะพี่พี
เดี๋ยวเราไปต้องไปเล่นของ
ชจะปิ้วลงไปก่อนนะคะ
อุ้ย ว้าย
ว้า
เห็นอย่าเพิ่งกดสิ
<laughs> หรอ
ขึ้นไม่ได้ขึ้นได้แล้วอย่าเพิ่งกด3 2 1
2 1 กด
วิววิววิวอุ้ยเพชรมีกระจกอยู่ตรงนี้ด้วย
ก็พีชเป็นคนสร้างนี่
ทุบกระจกทิ้งเสีย
ลงไปแล้ว โอ้ยน่าสนุกมากเลยค่ะทุกคน <laughs>
อย่างไหนเพนบอกว่าทำ
ไม่เอาพี่บอกว่าจะทำให้ไม่ใช่เหรอ <laughs> แป๊บนึง
ก็เขาเห็นทำลาย
แป๊บนึงแป๊บนึงอย่าพึ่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 ง
ไปยืน 3
ขอปรับมุมมองก่อน
เอา
3 2 1กดเลย มันไม่หนุกเลยทุกคน <laughs> โฆษณามาอีก <laughs> โฆษณาเป็นตัวบอกว่า ไม่สนุกไม่สนุก เราไปเปลี่ยนชุดกันดีกว่านะ
เพราะเดี๋ยว โหห้องพักอุตส่าห์สร้างมาไม่มืด
เอ๊ะเปลี่ยนเสื้อไปนอนกัน
ได้กลัวเปียกอาบน้ำสู้
เจอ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  เกเกเกเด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  ชุดหาย
จริงเหรอ ล็อกกี้
ชุดหาย
เพนมันมืดแล้ว
อ่ะเราจะใส่แค่รองเท้านะคะทุกคน ขอเสื้อหน่อย
ในหมวก
ไม่เอาไม่ต้องการ
เพ นเสื้อเพนฉันเก็บไว้ที่บ้านนี่น่ะ จริงไหม ไปนอนกันก่อนเร็วๆ
ไม่ ใส่แค่รองเท้าก็ได้ <laughs> มีบริการด้วยเหรอ
ไม่รู้ว่ามันเข้ามาอีก
ถอยไปดิ
ก็นึกว่าบริษัทเป็นคนวาง
หนูไม่ได้วาง
สงสัยเราวางที่หน้าเข้ามา
วางที่สวนน้ำมันเข้ามา
ทำไมเราไม่ใช้ดู ไปเดี๋ยววันนี้เราจะไปที่อื่นกันจะพาไปทัวร์
ใช่
มีทัวร์สวนน้ำแล้วไออันเด็กเล็กอะไม่ต้องเข้าไปหรอก
เข้าไป
เข้าไป
แต่ไม่ได้วางเด็กให้เขาดูก่อนไง
นี่
อ่ะอันนี้นะคะ ห้องหนังสือหรือเรียกสั้นๆว่าห้องสมุดนะคะนี่มีห้องลับด้วยนี่
เข้าไม่ได้อ่ะเข้าได้แล้ว
นี่
เอ็นชาร์จของแล้วเราเอ็นชาร์จอะไรไม่ได้เลย
ใช่ชาร์จอะไรไม่ได้เลย
ไปดิ
นี่ไปข้างบนเร็ว เอ้ยอันนี้กรงอะไรคะ เนี่ยกรงอะไรคะ
ไม่รู้เด็ก คนโอ๊ยปิดประตูใส่หน้าตัวเองแหละห้อง VIP
โอ้ห้อง VIP นะคะใครอยากเข้า ใครอยากมาดูห้อง VIP แบบ ที่แบบเจอจริงๆเจอพวกเราจริงๆเนาะก็มาโหมดของ VIP ได้เลยเนาะ
แต่พี่พีไม่ได้เล่นทุกวันนะคะ
พี่พีไม่ได้เล่นทุกวันนะคะ
ไอเกมที่พีสมัครไว้ไม่รู้นะวันนี้จะมาหรือเปล่า สมัครเป็นอาทิตย์แล้ว
นี่นะคะคือ
ฟาร์มข้าว
ใครวางฟักทอง
ไม่ อันนี้เป็นต้นฟัก อันนี้น่าจะเป็นต้นฟักทองส่วนอันนี้น่าจะเป็นต้น
ไม่ <laughs> เป็นไรไม่เป็นไร เนี่ยอันนี้มีพวก
แต่ว่าฟักทองวางไม่ได้นะวางได้แต่ ทำไม แกไม่ใช่คนฟาร์มสักหน่อยเพน
<laughs> อันนี้
ลืมได้ไงเนี่ย
มุมถ่ายรูป
ขึ้นไป
อันนี้มุมถ่ายรูปนะคะ
อะไรเนี่ย ฮะ
กรงสัตว์ชัดๆ
นี่ปีนไม่ได้
ปีนไม่ได้นะคะ
จะปีนเขาวันได้ไหมนะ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 
ไม่ได้ อันนี้ไม่มีอะไรเลยค่ะพี่พี
ถ้าถ่ายใช้ถ่ายรูปลืมวางเก้าอี้ด้วย
ถอย
อุ้ยเพนตายแล้วเราลืมวางหินตรงเนี้ย ไม่เป็นไรหรอก
ไม่เป็นไรหรอก
เพราะเดี๋ยวเราค่อยมาอัปเดตใหม่ นี่ก็สวนสาธารณะตอนแรกอะพี่จะทำให้มันกว้างกว่านี้ไงก็ตรงกลางก็จะเป็นแบบ
เดี๋ยว
อะไร
EP 2นะคะ เราก็จะอัปเดตเนาะ อันนี้คือกรงสัตว์นะคะ
อัปเดต สงสัตว์บ้าอะไรเนี่ย
สี่ตัว และอันนี้ก็คือเอลิเบบี
ค่ะรับเลี้ยงเด็ก
สถานรับเลี้ยงเด็ก
ตก นี่
แต่เรายัง EP
ใช้สงสารบริการอะบริการออกไม่ได้อะ
2เปิดดิ เปิดดิ
เปิดเองต้นไม้ผิดวางต้นไม้เลยตรงนี้
EP 2เราจะอัปเดตใช่ไหม แล้วก็เราจะอัปเดตก็คือเอาเด็กเพิ่มมาอีกนะคะ ข้างหนึ่ง
แล้วไม่ใช่แค่นั้นอุ้ยเพนเราลืม เลยร้านก๋วยเตี๋ยว
ร้านอาหารร้านก๋วยเตี๋ยว
นี่ เร็วๆดิหิวแล้วนะ
พวกเราหิวน่าไปดิผู้หญิงมันพูดเสียงเข้มได้ไงวะ
โมโหหิว
นี่นะคะหมู่บ้านพี่พีเขียนว่าอะไรนะ
หมู่บ้าน หมู่บ้านไม่ใช่หมู่บ้านไม้ป่า
หมู่บ้าน
ที่ตั้งชื่อว่าหมู่บ้านไม้ป่าก็เพราะแทบจะมีแต่ต้นไม้ ขนาดเอาต้นไม้มา
อันนี้บ้าน NPC นะคะ นู่นสองริมนู้นบ้านเรานะคะ
ใช่ใช่ใช่บ้าน
เป็น NPC
มาเดี๋ยวมาดูบ้านของเพนก่อนดีกว่า
เอา บ้านของพีทก่อน
บ้านของพีทก่อนก็ได้บ้านของพีท มาพอเข้ามาก็เป็นบ้านปกตินี่แหละ
ฮะเอาใหม่นะ เอาใหม่
พอเข้ามาในบ้านก็เป็นบ้านปกตินี่แหละแต่พอมาข้างๆอะจะมีวิวให้ ดูข้างบนด้วย
ไม่มีอะไรเลย
ตอนแรกพี่จะทำ นี่ด้วย นี่ตรงนี้ก็จะเป็นสระว่ายน้ำ
แบบหนึ่งค่ะวิดีโอค่ะ
เพนตีพี่ได้ไง
ไม่พี่ตกมาเอง
อย่างนี้นะแค่นี้ เนี่ยเพนตีพี นี่ตรงนี้ก็เป็นชิงช้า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 
ไหนอะชิงช้า
ชิงช้ามันช้าของจริงอะเนี่ย
เอาไปในบ้านกันดีกว่านะคะทุกคน
ในบ้านแต่
ไม่คิดว่าจะนำหน่อยหรอคะ
ก็ไป นี่ฉันอุตส่าห์เลี้ยงแกมานะ
ปิดประตูใส่หน้า
อยู่นิ่งแหละ ตรงนี้จะเป็นโซนห้องครัวไม่มีของอะไรเลย
อันนี้เหรอแม่ครัว
แม่ครัวใช่แม่ครัวอุตส่าห์เลี้ยงมาตั้งแต่เล็ก
ตั้งแต่เล็กแต่น้อยใช่ไหมคะแต่ขี้หรือเปล่า
ตรงเนี้ยพี่ว่าบางทีพี่อาจจะเพิ่มเติมได้นะ
ทำไม เดี๋ยวอัพเลเวลขึ้นอัปเกรด EP 2 EP 2เราก็จะอัพอะไรเพิ่มมากขึ้นนะคะ
แต่ก็แค่นั้นแหละ อัปเกรดอะพออัปเกรด
แบบสถานรับเลี้ยงเด็กแล้วก็จะเอาเพิ่มมากขึ้นมาบ้านนี้ด้วย บ้านนี้ด้วย
อุ้ย
อุ๊ย
บ้านไม่ต้องแล้ว
แล้วหนูอ่ะ
ก็ไปรีวิวสิ เร็วๆรีวิว
มาเลยค่ะ
รีวิว
ตรงนี้นะคะก็จะเป็นสระน้ำเนาะ
แต่งตัวผู้ชายแต่พูดผู้หญิง คือทางเข้าบาบอ
สระน้ำ นี่ก็จะเป็นชั้นวางของ
เป็นไม้
โต๊ะเอนชาร์ตแล้วก็อันนี้ก็คือ
วางของไม่ได้จริง
หนังสือ
แต่ถ้าทุบนะทุบได้จริง
นี่อันนี้ใช้ไม้แดงนะคะ เตียงก็เตียงปกติ
ไง
เอาเหรอ
เอาของมาเลยของพีทรองเท้าพีทมาเลย
รองเท้าหนู
พีทไปล้างหน้าไปแล้ว10 โมงแล้ว
พี่ใส่รองเท้าแล้ว โอ้ยทุกคนเราหลุดเซิร์ฟ